Hello? Is that the bus schedule tonight? Okay, I will go down and talk with you. Thank you. Good morning.
Morning.
How are you? Yes.
How are you? They have time
Mm-hmm.
seven p m, seven forty-five p m and eight thirty p m.
Mm-hmm. Uh, how long does it take from Nha Trang to Da Nang?
Uh, around eight or ten hours
Okay, uh, I should this one.
For this one, right?
Yeah, eight thirty. ผมให้พนักงานโทรเช็คเที่ยวรถให้นะครับผม คืนนี้ผมจะย้ายเมืองจากนาตรังไปที่ดานังฮะ ถือว่าสิ้นสุดกับทริปเวียดนามใต้นะฮะ ผมใช้เวลาเที่ยวเวียดนามใต้ประมาณ สิบ สิบกว่าวันเลยนะ มีโฮจิมินห์ มุยเน่ ดาลัด นาตรังนะครับ สี่เมืองนี้จะอยู่เวียดนามใต้ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะขึ้นไปที่เวียดนามกลางละ ผมจะไปเก็บดานัง เว้ แล้วก็ฮอยอันครับผม แล้วก็ขึ้นเหนือไปเรื่อยๆครับผม นี่คือห้องพักอยู่สามวันเพื่อนๆ มันจะอะไรขนาดนี้เนี่ย ว้า รกมาก เดี๋ยวขอเก็บกระเป๋าอะไรก่อนนะ
Vào lúc hai mươi giờ ba mươi phút, vui lòng di chuyển ra xe một chín.
เอ่อ ดานัง ตอนนี้อยู่ที่โฮสเทลแล้วนะฮะ เวลาตอนนี้คือประมาณเกือบบ่ายสามละ การเดินทางมาโฮสเทลก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ ถ้าใครขึ้นของฟูทาบัสเขาก็จะมีรถรับส่งฟรีนะครับผม ก็นี่บรรยากาศในโฮสเทลฮะ ห้องกว้างมากเพื่อนๆ คืนละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท คือดีมาก แต่ละเตียงเขาก็จะมีม่านให้นะฮะ แล้วก็มีส่วนกลาง ระเบียง นี่ อ้าว ฝนตกเฉย ปะฮะ ตอนนี้ฝนมันตกนิดเดียว เดี๋ยวผมจะพาเดินเล่นไปตรงริมแม่น้ำหานนะฮะ เดินออกมานิดเดียวก็จะเจอแม่น้ำแล้วฮะ บาร์อะไรที่นี่ก็เยอะมากๆเลยนะ ผมว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคนเวียดนามคือเขาชอบออกมานั่ง hang out ข้างนอกกับเพื่อนๆ ร้านข้างถนนแบบเนี้ยเขาออกมานั่งชิลกันอะ เมืองดานังตอนที่ผมมาเริ่มแรกนะ ผมช็อกมากเลยเพราะว่ามันมันสะอาด สะอาดแล้วก็ไม่คิดว่าเมืองเขาจะใหญ่ขนาดนี้ไง ว้าว นี่ข้างหน้าผมฮะ นี่คือแม่น้ำหาน อารมณ์เหมือนกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ใหญ่และกว้างมาก แล้วก็บรรยากาศรอบๆทัศนียภาพนะฮะ คือสวยอะ นู่นครับผม Dragon Bridge ตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเมืองดานัง แล้วก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ความมั่งคั่งความเจริญอีกครั้งของเมืองนี้นะครับ ก็เมื่อก่อนที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านชาวประมงนะฮะ เป็นหมู่บ้านชาวประมงที่ไม่มีความสำคัญอะไรเลย แต่ตอนนี้คิดดูว่าเศรษฐกิจเมืองนี้ก้าวกระโดดแบบเร็วมากๆเลยนะฮะ คือเป็นอีกเมืองที่เราต้องจับตามองนะ เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนสะพานนะฮะ เพราะว่า first impression แรกของผมที่มาเมืองดานังนะ คือขึ้นไปดูวิวบนสะพานแล้วผมช็อกมากว่า เฮ้ย เมืองนี้มันแบบไม่เหมือนที่เราฝันไว้เลยอ่ะเพื่อนๆ มันวิวมันแบบเหมือนสิงคโปร์อ่ะ แล้วมันมี Carp Dragon มันจะเป็นเหมือนเมอร์ไลออนนะฮะ เขาตั้งไว้แล้วก็พ่นน้ำอยู่ริมแม่น้ำหานนี่แหละ เดี๋ยวผมก็จะพาเดินไปดูนะ มันทำให้ first impression เรากับเมืองนี้คือดีมากๆ เราไม่คิดว่าเขาจะพัฒนาขนาดนี้ไงฮะ นี่ฮะดูบรรยากาศเมือง ที่เนี่ยจะดูสวยกว่าที่โฮจิมินห์นะ แล้วก็น่าอยู่กว่าด้วย ภูมิประเทศอะไรก็ได้เปรียบด้วยฮะ ว้าว สะพานนี้จะยาวประมาณ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตรนะฮะ แล้วก็ตอนกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟกว่าพันดวงเลยนะ นี่ตรงนี้จะเป็นหางมันนะ สะพานนี้เพิ่งเปิดใช้งานเมื่อตอนปี สองพันสิบสาม เองนะ ผ่านมายังไม่ถึง สิบ ปีเลยอะ แต่ว่าจุดนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของเมืองดานังอ่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เดินได้มาเกือบครึ่งสะพานละ ดูวิวฮะ ยังมีอีกฝั่งหนึ่งฮะ ความเจริญไม่หมดเพียงเท่านี้นะ ฝั่งนู้นก็เห็นตึกราบ้านช่องสวยเหมือนกัน เลนขับรถก็เยอะฮะ มีทั้งหมดหกเลนนะบนสะพานเนี้ย Carp Dragon นะฮะ เผลอๆเนี่ยคิดว่าเป็นเมอร์ไลออนนะ เหมือนกันเป๊ะเลย แต่ว่าตรงนี้จะตัวจะเป็นปลาครับผม ตัวเป็นปลาคาร์ฟ หัวจะเป็นมังกร นี่ดูใกล้ๆฮะ ก็ถ้ามาจุดนี้สามารถถ่ายรูปเห็นสะพาน Dragon Bridge ได้ด้วย ตอนนี้เขาไม่เปิดน้ำพุอ่ะ ปกติมันจะมีน้ำพ่นออกมานะฮะ แล้วก็บริเวณนี้รอบๆเขาก็จะเปิดไฟประดับตกแต่ง เขาขายพวงกุญแจ ถ้าใครมากับแฟนก็สามารถซื้อพวงกุญแจมาคล้องตรงนี้ได้เพื่อนๆ นี่ ผมก็ว่าทำไมตรงนี้เขาประดับด้วยรูปหัวใจนะ นี่ขึ้นสนิมหมดละ <laughs> ว้าว feel เกาหลีมาก นี่เปิดเพลงเบาๆบนสะพาน ว้าว คือการท่องเที่ยวเวียดนามเขาก็พัฒนาอะไรต่างๆของบ้านเขาได้ดีมากๆเลยนะผมว่า นี่ฮะสาวเวียดนามก็มาถ่ายลงถ่ายรูป ว้าววิวตรงนี้ก็เห็นสะพานสวยมาก เป็นมุมที่แบบกว้างมากเลยนะ ว้าวผมไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเขาเป็นสะพานที่แบบคล้องกุญแจอ่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดินไปร้านโปรดของผมฮะอยู่ไม่ไกลจากสะพานตรงนี้นะเดินไปอีกแค่ประมาณสี่ร้อยเมตรก็ถึงแล้วถึงแล้วฮะร้านตรงข้ามเนี่ย ร้านนี้เพื่อนๆถ่ายคอยเป็นร้านไก่ย่างแบบนี้นะ นี่ฮะน่ากินมาก Hello open Okay Can I have Tiger beer? Tiger, yes. This this one five per per five beer. Beer. Yeah, alone. <laughs> เนี่ยฮะเมนูอาหาร เป็นปีกไก่นะ ปีกไก่บนก็ชิ้นละหมื่นหกดอง เดี๋ยวมาดูนะ เครื่องเคียงเขามีอะไรมาบ้าง เวียดนามสไตล์นะฮะเครื่องเคียง พริกเกลือแบบเนี้ย กินกับอะไรก็อร่อยนะ ที่บ้านเขาอะ มีแตงกวา แล้วก็มีผัก กะมัน แล้วก็มีซอสพริกครับ เออ เดินมาเนี่ยอากาศโคตรร้อนเลยเพื่อนๆ กินเบียร์เย็นๆ ชื่นใจ กำมัน วัน ดูน่ากินไหม เขาย่างแบบเกรียมๆนะฮะ อันนี้คือความกรอบของหนังนะ ว้า นี่ฮะ เป็นปีกบนแล้วก็เป็นน่องด้วยนะฮะ เขาจะย่างทีเดียวแล้วเขาก็จะไปตัดให้เรา ความอร่อยของไก่ย่างที่นี่นะฮะ เหมือนเขาหมักแล้วผมได้รสชาติแบบ บ้านๆนะเพื่อนๆ มันไม่ได้รสชาติที่แบบหรูหราหรือว่ามีซอสอะไรมากมายนะ พอกินไปปุ๊บมันจะเป็นรสชาติของเหมือนไก่ย่างเกลือ อร่อยมาก มาจิ้มกับซอส นี่บรรยากาศตอนกลางคืนนะ คนเขาก็ออกมานั่งดื่มนั่งกินกัน ร้านเนี้ยนะฮะ เวลาลูกค้าเขากินเสร็จอะพวกกระดูกอะไรแบบเนี้ย เขาไม่ได้ใส่ถ้วยไว้เหมือนผมแบบนี้นะเขากินเสร็จเขาก็คายทิ้งบนพื้นเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนที่ผมมาแรกๆอะผมช็อกมากเลยนะ ว่าทำไมเขาถึง คายทิ้งบนพื้นแบบนั้นอะ Yeah <laughs> งอนงอน <laughs> Yeah <laughs> กลับมา แลนด์มาร์คใหม่ของเมืองดานัง เอเปก ตรงนี้คล้ายกับสะพานสันติภาพที่จอร์เจียเลยอะ รูปทรงมันคล้ายๆกันนะ อืม มันเหมือนจะใหญ่นะฮะ แต่พอขึ้นมาจริงๆก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ นี่ฮะ มันชื่อว่า เอเปก มันจะใช่ที่แบบว่า Asia Pacific Economy Cooperation ไหมอะ เอเปกก็คือความร่วมมือกันทางเศรษฐกิจของเอเชียแปซิฟิกนะฮะ ก็สวยนะฮะ ข้างบนก็จะเป็นดอมถ่ายรูปนะ ข้างหน้าก็จะเป็นป้ายบอกแบบนี้ เอเปกเวียดนาม สองพันสิบเจ็ด ที่เวียดนามเขาเริ่มมีวางงานศิลปะโชว์แล้วนะ เห็นแต่อยู่ที่จอร์เจียอาร์เมเนียนะฮะ พวกประเทศฝั่งยุโรปฝั่งนั้นน่ะ เขาจะแบบให้ความสำคัญกับงานศิลปะมาก นี่เวียดนามแล้วนะ ว้าว นี่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นชื่อของคนที่ออกแบบอะใครที่ชื่นชอบงานศิลปะอะไรแบบเนี้ยก็เพลินๆดี มาเดินดูมาเดินเล่นฮะเพื่อนๆ ว้าว ตอนนี้ผมเดินกลับมาที่ Dragon Bridge มาดูแสงกลางคืนนะ ก็ตอนกลางวันกับตอนกลางคืนก็สวยแตกต่างกันไปฮะ คือผมจะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับที่นี่นะฮะ เขาก็เรียกหา International License อาจจะเป็นเพราะว่าเมืองดานังนะ เขาก็จะเคร่งหน่อยเพราะว่าเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับผม จริงๆ คนไทยสามารถขับได้ Hello here. Actually, Thai people can drive
Yes, thank you.
in Vietnam.
So, uh, what time do you want to hire this motorbike?
Uh, eight o'clock.
Do you agree with uh, this policy?
Yeah, no problem.
Yeah, okay. So
Yeah, I can ride here.
it means that you will take your responsibility for all the problem you caused with this motorbike.
Yeah, sure, sure.
Okay, so
สรุปคือเช่าไม่ได้วุ่นวายมากเพื่อนๆ จริงๆ เราสามารถขับได้เพราะว่ามันเป็นอ่า smart license นะครับเพื่อนๆ เหมือนที่นี่เขายังไม่อัปเดตข้อมูลหรือเปล่าวะเนี่ย จะไปยังไงวะ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะลองโทรไปอีกร้านหนึ่งนะฮะ
Yeah, it's okay. He will arrive here.
Ah.
So uh, the fee for this motorbike is one hundred and fifty thousand dollars.
one hundred fifty
Yeah, per day.
per day.
And you hire two days. This means
Let's see, I will meet him. I will negotiate.
<laughs>
<laughs> If cannot discount, I will rent only one day.
so okay, okay, okay.
<laughs> Can you discount for me if I rent for two days?
Today one hundred fifty very cheap.
Ah,
Yeah.
before shop only one hundred thirty per day.
Huh?
Before motorbike shop only one hundred thirty per day.
One hundred.
If I rent two, if I rent two days,
Today. Where where you from?
if I rent two days, Thailand.
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ If I if I rent two days, two days
อ่าพุทธพุทธ <laughs> ลดราคาใช่ไหม
ลดราคา
<laughs>
If no, I I rent only one day. Two days you got this money.
Today โอเคโอเค
Okay, this money.
เราดำเลยจะปลาให้ไง
Yes.
พูดภาษาไทยได้
อ๋อพูดได้เหรอฮะ
ได้ครับ
เก่งจังเลย
อ่าเรียนภาษาไทยวันปีครับ
อ้าว
หนึ่งปีหนึ่งปี
ว้าว นี่ฮะ พูดภาษาไทยได้ ชื่ออะไรฮะ
อ่าวายุชื่อไทยวายุ
วายุ ซันนี่ครับ Nice to meet you ยินดีที่ได้รู้จักครับ
เสน่ห์ อ่าผมเรียนอยู่อุดรธานี
อ๋อจริงเหรอ
จริงครับ
ว้าว ผมพูดอีสานได้
อีสานเหรอ
Yeah.
อีสานมีมีส้มตำอร่อย
ส้มตำ yeah เพิ่งเคยเจอคนเวียดนามพูดภาษาไทย
mấy mẫu anh mấy mẫu anh. อ่าหมุกหนึ่ง
หนึ่งอัน
หนึ่งหก
ขอบคุณครับ
คนเดียวเหรอ
มาคนเดียว
<laughs>
<laughs> Amazing มาก มาเวียดนามสามครั้ง เพิ่งเคยเห็นคนเวียดนามที่พูดภาษาไทยได้ ครั้งนี้ครั้งแรกเพื่อนๆ โอเคปะเดี๋ยวเราไปบานาฮิลกันฮะ ที่นี่ก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวหลายๆคนนะฮะสำหรับคนที่มาเยือนเมืองดานังนะ ห่างจากตัวเมืองดานัง สี่สิบ กิโล ใช้เวลาก็ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีฮะตอนนี้เราเข้ามาในเขตของบานาฮิลแล้วฮะเพื่อนๆ ผมมองขึ้นไปข้างบนเห็นตัวหมู่บ้านฝรั่งเศสละการเดินทางมาที่นี่นะครับผมมีได้ทั้งหมด สาม วิธีนะ วิธีหนึ่งคือเช่ามอเตอร์ไซค์ขับมาเองเหมือนผม วิธีที่สองนั่งแท็กซี่มาครับ ส่วนวิธีที่สามก็คือซื้อทัวร์เพราะว่าที่เนี่ยยังไม่มีรถประจำทางผ่านนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการที่จะมาโดยรถโดยสารหรือรถประจำทางเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะ ก็มีแค่สามวิธีฮะที่ผมบอก ค่าตั๋วตอนนี้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ดองฮะ แต่ว่าผมจองกับแอปแอปหนึ่งมาละ ผมจองในแอปนั้นนะฮะ ราคาเท่าๆกันกับหน้างานเลยนะ แต่ว่าที่เขา offer มาให้คือผมจะได้ทานอาหารเที่ยงเป็นบุฟเฟ่ครับผม ก็คุ้มคุ้มอยู่คุ้มมากๆเลยแหละที่นี่ก็ยังเป็นที่นิยมของคนเวียดนามอยู่นะเพื่อนๆ ข้างหน้าผมเนี่ยรถทัวร์ที่จอดอยู่เนี่ยคือทัวร์เวียดนามนะ ไม่ใช่ทัวร์จีนนะ เป็นทัวร์ของคนในประเทศนะเพื่อนๆ คนเยอะมาก เดี๋ยวผมเดินไปขึ้น cable car เลยฮะ เพื่อนๆ ผมจะได้ขึ้น cable car ไหมวันนี้ เพราะว่าตอนนี้เข้ามาอยู่ในดงของทัวร์ ดูทัวร์ข้างหลังตอนนี้เยอะมาก oh my god ว้าว อุตส่าห์เลี่ยงวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะ ยังแบบคนเยอะขนาดเนี้ย Excuse me, where can I get the cable car here?
Yes, you slide, slide go to cable car.
Ah,
Like waiting.
oh my gosh, only this station?
Yes.
นี่คือเราต้องรอคิวอ่ะ คิดดู คนเยอะมาก oh my god นี่ต้องเดินกลับไปรอคิวจริงๆฮะ แล้วดูกี่ทัวร์ ว้าว นี่ผมอยู่ปลายแถวเลยนะเพื่อนๆ มีแค่เราคนเดียวอะที่แบบต้องรอขึ้นอะไม่ได้มากับทัวร์ แต่ตอนนี้ก็จะเนียนๆไปกับทัวร์ฮะ oh my god มาดูกันตอนนี้เก้าโมงยี่สิบผมจะได้ขึ้นกี่โมง
Where uh, where you from? One
Thailand.
Uh, one ticket?
Yes.
Okay, thank you. Okay, thank you.
Thank you. เดินขึ้นมาข้างบนหลังจากที่สแกนตั๋วเราแล้วเนาะก็จะขึ้นมาข้างบนตรงนี้ฮะ เป็นจุดขึ้น cable car ที่นี่เราไม่สามารถนั่งเดี่ยวเดี่ยวได้นะฮะ ถ้าใครจะมาหนึ่งคนสองคนเนี่ยนั่งไม่ได้นะ ต้องแชร์กับคนอื่นขึ้นไปนะฮะ เนี่ย ว่ากระเช้ามาถี่ๆเลย รอไม่นานนะ นี่ฮะเราก็จะนั่งแชร์กับคนอื่นแบบนี้ ไปฮะ ขึ้นละว้าวโอ้ <laughs> ว้าว ข้างล่างก็จะเห็นวิวฮะลำธารน้ำตก นี่ วิวก็จะสวย โอ้
Ở đây cái này thì cái bản trước là cô tô đi xong đi.
Thường á thì là bên công ty du lịch á, nó sẽ mua vé rồi nó tính của mình thu tiền của mình chứ. Ờ, công ty du lịch.
ว้าว ตรงนี้สวยมากเพื่อนๆ โอ้ นี่ฮะสายที่ผมขึ้นมานะ มันก็จะมาลงที่สวนดอกไม้ฮะ ก็จะเจอกับ Golden Bridge ตรงนี้ฮะ ว้าว ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากเลยเพื่อนๆ ไปฮะ ที่แรกเดี๋ยวผมจะพาไปดูคือ Golden Bridge นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งแลนด์มาร์คที่สำคัญมากๆของดานังเลยเพื่อนๆ ก็มันจะเป็นสะพานสีทองแล้วก็เป็นรูปปั้นมือเหมือนยักษ์อะมือใหญ่ๆอะครับผม ว้าว นี่ฮะ Golden Bridge ดูคนนะ เราก็จะเดินผ่านอาจจะไปติดชัตเตอร์ในรูปของใครสักคนนะเพื่อนๆ สะพานนี้มีความยาวแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะเพื่อนๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยผู้คนฮะ ใครที่จะมาก็แนะนำมาตั้งแต่เช้าๆ หรือไม่ก็ขึ้นมาค้างคืนที่โรงแรมเมอร์เคียวที่นี่ฮะ ก็จะสามารถเดินมาถ่ายรูปตอนเย็นๆ หรือว่าตอนที่ไม่มีคนได้ฮะ เพราะว่าช่วงเวลาที่ผมมานี่คือมันจะสิบโมงละ เพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างวุ่นวาย พวกลูกทัวร์หรือคนท่องเที่ยวอะไรเขาก็จะเริ่มมาเวลานี้กันฮะเพื่อนๆ นี่ฮะไฮไลท์เลยนะ เป็นมือยักษ์แบบนี้ฮะ จริงๆมันจะสามารถมองเห็นวิวตรงนี้ได้นะ แต่ว่าตอนนี้เต็มไปด้วยหมอกเมฆเลยฮะ นี่ฮะจุดที่จะนั่งกระเช้าไปหมู่บ้านฝรั่งเศสนะ เนี่ยดูข้างหน้าหมู่บ้านฝรั่งเศส อ่ะ ตอนนี้ผมขึ้นมาถึงหมู่บ้านฝรั่งเศสแล้วฮะเพื่อนๆ เห็นข้างหลังผมไหม ว่า นี่แม่ไม่บอกว่าอยู่เวียดนามก็คงไม่รู้นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเดินไปตรงนู้นครับผม ตรงนู้นจะเป็นบริเวณน้ำพุข้างหน้าจะสวยกว่านี้อีก เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ผมได้มาถึงข้างหน้าที่เป็นไฮไลท์จริงๆแล้วนะ ทุกคนพร้อมยังที่จะดูความสวยงามบนหมู่บ้านฝรั่งเศสที่บานาฮิลที่นี่ฮะ ผมจะโชว์ให้ดูแล้วนะ หนึ่ง สอง สามเดิน นี่ นี่ฮะ บริเวณนี้ ถ่ายรูปสวยมาก ว้าว โอ้ my gosh นี่เป็นโรงแรมนะฮะเพื่อนๆ ใครที่มาพักข้างบนก็พักตรงนี้ นี่ตรงนี้จะถ่ายรูปสวยมากเลยนะข้างหน้า อีกรอบหนึ่งฮะ นี่เราอยู่ที่เวียดนามจริงๆใช่ไหม ไม่ต้องซื้อตั๋วแพงไปฝรั่งเศสเลยครับเพื่อนๆ ซื้อตั๋วมาเวียดนามก็สามารถเที่ยวหมู่บ้านฝรั่งเศสแบบนี้ได้ เออ <laughs> เหมือนหลุดเข้ามาอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งอะตอนเนี้ย โว้ นี่อันนี้จะเป็นโบสถ์นะเพื่อนๆ นี่ฮะ โบสถ์คริสต์นะ Hello <laughs>
Hello.
Hello ว้าว Hello <laughs> คือคืนมากฮะตอนนี้ ว้าว awesome <laughs> เอาเป็นว่าเตรียมชาร์จ power bank เตรียมแบตกล้อง ล้าง memory card มา ให้ว่างเลยครับเพื่อนๆ เพราะว่ารูปที่จะได้บนเนี้ย บอกเลยว่ามีห้าเทราไบต์ก็เต็มฮะ เดินทัวร์ จริงๆผมอาจจะเดินไปไม่หมดทุกซอกทุกมุมนะ เพราะว่ามันใหญ่จริงๆ แต่ละคนก็จะหามุมถ่ายรูปของตัวเองนะ มุมนี้ก็สวย ผมเคยมายืนตรงนี้แล้วก็ถ่ายไปแบบนี้ฮะเพื่อนๆ นี่ เห็นไหม สวยสวยสวยแชะ โอ้ ตรงนี้จะเป็นบริเวณขายอาหารฮะ food court ของกินเยอะมาก ว้าว บาร์บีคิว ก็จะคึกคืนมาก อ้าว ว้าวเพื่อนๆดูมุมนี้สวยมาก วู้ ลานน้ำพุ ว้าว มีความเป็นกรีกโรมันนะ โอ้ my god ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาเข้าไปเล่นโซนสวนสนุกข้างในนะ ใครที่ทนร้อนไม่ไหว เขาจะมีโซน amusement park ข้างในนะครับผม indoor นี่ครับ Fantasy Park นะ เราเดินลงไปข้างล่างได้เลย ตรงนี้จะเป็นสวนสนุกข้างในฮะ ส่วนถ้าใครอยากลองนั่งอ่า roller coaster เหมือนที่ดาลัดครับ นี่ฮะ ก่อนที่จะเข้าไปสวนสนุกข้างในนะ มันจะเลี้ยวซ้ายมาตรงนี้ นี่ นี่ฮะ ตอนนี้มาอยู่บนรางแล้วนะ ว้าว วู้สนุกเหมือนกันกับที่ดาลัดเลยฮะ วู้ ว้าว วู้ <laughs> ว้าวโค้งเยอะมาก ว้าว วู้ ก็ความสนุกผมว่าที่ดาลัดมันจะเป็นระยะทางที่ไกลกว่า แล้วก็มันกว่าฮะ ที่นี่สนุกแค่แป๊บเดียวเอง เอาเป็นว่าถ้าใครไม่ได้มีโอกาสไปลองขึ้นที่ดาลัดฮะผม ก็สามารถมาขึ้นที่นี่แทนกันได้นะ ว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของสวนสนุกครับเพื่อนๆ เหมือนกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งเลยตอนนี้ โอ้ วู้ อุ้ย อันนี้น่าเล่นมาก Drop Tower ว้าว ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะไปขึ้นให้ดูครับผม ว่าจะลองกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งนะฮะ แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ thank you เวียนหัวเวียนหัว ไม่ได้เล่นอะไรเสียวๆแบบนี้นานแล้วนะเนี่ย
Thank you. Thank you, thank you.